อค่ะ มาตามตามนัดเนาะค่ะเนาะอาจารย์เอนะคะมื้อนี้ก็นัดบ่อยจ้า
ครับผม
สวัสดีอาจารย์เอนะคะ
ครับผม
ก็ว่างพอดีนะจ้าเนาะ FC ให้ตามสูตรคำนวณจ้า
อ๋อ ครับครับ
ที่ว่าแปดงวดใช่ไหมเซียน รอบนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้คนโทรหาหลายไหมครับ
อืม
แม่นโทรมาหาผมกันหลาย ผมว่ามื้ออื่นผมก็เลยว่ามื้ออื่นคันโทรสดนี่คือ คือโทรมาหาผมมื้ออื่นผมค่อยสินั่นสะดอกแต่ว่าถ้าช่องเพิ่นอยู่สะดอกแล้วคันนั้นน่ะก็ค่อยติดตามช่องเพิ่นสะดอกผมก็เลยวาจั่งซี้
อ๋อ
โอ้สายไหมเลยบอกครับเซียน
อืมสายใหม่
สายไหมเลย
อาจารย์เอ อาจารย์เอกำลังดังค่ะคัน
โอ้กำลังดังครับตอนนี้
แม่นได้ตามแต่8งวดขึ้นหลังแฮงสิดังอาจารย์
แม่นอยู่คันแม่นปีกายนี่เนาะเพราะว่าปีนี้มันก็เข้าอยู่ดอกแต่ว่า
จ้าแม่น
มันแล้วแต่โชคบุญวาสนาคือว่าล่ะเพราะว่าเห็นมันก็เข้าอยู่แต่ว่าเราหักซื้อบ่ถือซื่อ
ค่ะ จังว่าได้พ้อกันถือว่าสีเขาอยู่ดอกค่ะงวดเนี่ย
อืม ว่าอยู่ซั่นล่ะคิดว่าซั่นล่ะ
ฝันดีบ่อาจารย์งวดเนี่ย
ฮ้วยเมื่อคืนก็ฝันดีอยู่เดะฝันว่าได้เงินแหมเงิน
ฝันว่างไดก่อค่ะ
ฝันว่าได้เงิน
ได้เงินได้ทอง
แม่นฝันว่าได้เงินย่างไปไสก็ได้ได้แต่เงิน เงินก็เป็นเงินเหรียญ10
เงินเหรียญสิบ
แม่น
อืมฝันดีคักค่ะฝันเงินเหรียญสิบบาทนี้ สูตรคำนวณเฮานี่ก็คือเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วครับเฮ็ดแล้วแล้ว
ค่ะ หลังจากเฮ็ดสูตรพอเฮ็ดสูตรออกมาก็คือฝันได้ได้เงินโลด
ได้เงินแม่น
ได้จักบาทจ้าในความฝัน
ในความฝันน่ะบ่มันมันได้เที่ยละ10บาท10บาทสามหม้องสามเที่ย
อืมในความฝันหันบาดนี้มาเบิ่งเลขสูตรว่าคล้องจองกับฝันบ่เนาะ
แม่น แม่น
เลขสูตรนี้ได้ตัวใดมาค่ะ
มันได้แปดแปดศูนย์
อันนี้บนหรือล่างครับเซียนครับ
บนหรือล่างจ้ะ
อันนี้ก็คือเลขเลขหลักแปดนี่เน้นบน
บนเนาะค่ะ
บน
มีเลขวิ่งบ่จ้ะ
เลขวิ่งกับแปดกับหนึ่งตัวเก่า
วิ่งแปดกับหนึ่งมาบนเนาะค่ะ เน้นวงเล็บไว้ว่าบนเนาะ
แม่น
ซื้อล่างน้ำได้บ่ค่ะเนี่ย
ได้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 อีกก็เฮาก็ซื้อหน่อยเอาเฮาก็อย่าประมาทเพราะว่าเลขมันมีเข้ามีออก
ค่ะ
มันมีบนมีล่าง มันมีตัวกลับตัวแปร มันก็ธรรมดา มันบ่มีผู้ใดเป็นอะไอ้รู้จักอยู่ในอันนั้นเบิดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ดอกเนาะแม่นบ่
แมนครับ
จ้า
แม่นคันเฮาสิเว้าไปอันนั้นมันก็สิเฮาบ่ได้นั่งอยู่ในอันลอตเตอรี่เพิ่นที่เพิ่นโคเลโคเลเนาะ
จ้า
เฮาก็เว้าไปตามหลักการ ความเป็นจริงของมันที่ว่าความเป็นจริงที่มันสิเป็นไปได้ แต่เฮาก็เล่นตามสูตรที่เฮาเคยเฮ็ดมา
ค่ะ
เออมันก็ได้ตัวนี้มาออกมาเฉลยออกมาแล้ว เนี่ยได้ 85 80
ค่ะก็ลอง ลอง แปดห้าแปดศูนย์
แปดหกแปดเจ็ดมันสิมีอยู่สี่คู่นี่ล่ะ
แปดศูนย์แปดห้าแล้วก็แปดหก
แม่นเลขติดแปดเนี่ยคือ
แปดเจ็ด
ติดติดติดหลักแปดเนี่ย
ค่ะ
อืมมันสิมีอยู่สี่คู่
มาบน
แล้วก็
จ้า
เออแต่ว่าตัวที่ผมมักหันเลขนะที่ว่าผมคิดว่า เน้นกว่าหมู่ก็คือแปดหก
แปดหกโอ้งวดที่แล้วดังอยู่ได้แปดหก
แม่นบ่อันนี้บ่รู้เด้อเนี่ยจักดังบ่ดังเพราะว่าบ่รู้แต่ว่าเราก็เฮ็ดไปตามที่เราเคยเฮ็ดมาเนาะ
จ้า
โอเคแล้วก็เลขมันมีวิ่งแปดกับวิ่งหนึ่งเนาะ
จ้า
บัดนี้ติดหนึ่งหันมันสิมีอยู่สามคู่เลขติดหนึ่งน่ะ
จ้า
ที่ผมเฮ็ดออกมาน่ะ มันสิมีหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดจ้ะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าจ้ะ
แม่นแต่ว่าตัวนี้ส่วนมากสิเป็นล่างเนี่ย
โอ้เน้นล่างเนาะค่ะเนาะ
แม่นขั้นติดหนึ่งสิเน้นล่าง แต่ว่ากระบวนล่างคือกันล่ะลักษณะเดียวกันบ่ยาก แต่ว่า คือเก่า
ค่ะ
เออคือเก่าเพราะว่าตัวนี้ส่วนมากมันจะมาล่าง เอองวดก่อนก็ออกเก้าศูนย์ก็มันมาลักษณะนี้ล่ะ
มาล่างบ่จ้ะ
แม่นมันมาล่างมันออกเก้าศูนย์ล่าง แต่มันสิเป็นหลักหน่วย แต่ข่อยเฮ็ดมันเฮ็ดเฮ็ดได้หลักสิบเออ
อืม ค่ะ
เออแต่ว่ามันพลิกผันได้ของมันเนี่ยแต่มันก็มางวดวางวางมาออกเก้าศูนย์ก็เข้าเนี่ยเลขวิ่งนะครับเออมันได้มันได้เก้าศูนย์เนาะมันแต่ว่าส่วนมากสิเป็นล่าง
ค่ะ
แต่ว่าตัวข้างหน้านี่หลักแปดนี่แปดกับหนึ่งเนาะแปดส่วนมากมันจะเป็นบนส่วนมากซะส่วนมาก
ค่ะ
ประมาณนั้น
บัดนี้สามโตเด้อค่ะอาจารย์
สามตัวนะบอที่ผมคาดการไว้แล้วก็ผมเฮ็ดไว้นี่ก็คือหนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
แมนหนึ่งแปดหก
ค่ะ
อันนี้เขาก็ลองลองเบิ่งเลขสามตัวเพราะว่ามันดูดแล้วมันก็บอกไปเข้าดอกมีแต่ไก่เคียงหวีแต้มหนึ่งไปจังซี่ แต่ว่าเฮาก็ซื้อไว้เออ
บัดนี้
อันนี้เฮาก็เว้าไปครับ
มีหางเดียวบ่ค่ะ
แม่นหางเดียวคันนั่นก็สีอันสีดังเนาะอีกตัวหนึ่งก็ติดศูนย์ก็
ค่ะ เอา
ห้าศูนย์แปดอันหยังไปประมาณนี้ล่ะห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์เอาล่องไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่นลองลองไว้ลองไว้สองเป็นอีกตัวหนึ่งซะ
อืมจ้ะ
ห้าแปดศูนย์แม่น
จ้ะ
ห้าแปดศูนย์
คันเขานี่คือเขาสามตัวเลยบ่จ้าตรงๆเลยบ่จ้า
เขาก็ตรงๆคันบอเขาก็อาจจะเข้าสองตัวแล้วก็ไก่เคียงตัวหนึ่งจังซี่นะมันสิไปประมาณเนี่ยแล้วแต่โชคบุญวาสนาบัดหาดวงบุญมีวาสนานำกันบัดหามันเข้าหนึ่งแปดหกนี่ละเลขอะ
อืม
อืม เพราะว่า ผมมักหนึ่งหนึ่งแปดหกเลขงวดเนี่ย
ค่ะ โค้งสุดท้ายสิมีอีกบ่จ้า
แม่น โค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมสิเช็คเบิ่งแล้วก็ก่อนมือเลขออกมือหนึงไอ้ผมสิทบทวนอีกทีหนึงแต่เลขที่ผมมักนี่ก็คือแปดหกกับแปดศูนย์ถูกมักนะแต่ว่ามักไอ้ดีนั่นก็คือหนึ่งแปดหกนะเลขสามตัวนะประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ ประมาณนั้นล่ะ แล้วก็เลขติดหนึ่งก็มีอยู่สามคู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเพราะว่ามันมันมันได้ติดพอดีแล้วก็ไปฝันว่าฝันไว้เนี่ยฝันว่าได้เงินเดือนสิบเนี่ยแต่อยู่ไสก็ได้เงินแต่เดือนสิบงวดก่อนเนี่ยฝัน
จ้า
ฝันว่าได้อั่นได้สร้างน้อยสองตัวน่ะแล้วมันขาขาขาดข้างหนึ่งแบบเพิ่น
อืม
<coughs> เพิ่นนั่นว่าน่ะ อืมขาขาดข้างหนึ่งมันก็เลยเป็นเก้าเก้าก็บ่บ่รู้ว่า นี่เก้าขาขาดข้างหนึ่งสร้างสองตัวขาขาดหนึ่งสร้างสองตัวก็มีแปดขาขาขาดข้างหนึ่งก็ต้องเป็นเจ็ดแม่นบ่แล้วมันก็เลยมาเข้ากับกับกับเลขพอดีมันก็เลยเฮ็ดได้เลขเลขวิ่งเจ็ดกับศูนย์ก็เลยไปได้เจ็ดกับเก้าอีกตัวหนึ่งก็เลย
จ้า จ้า
เออ แต่ว่ามันก็ถืออยู่เออ มันก็ถือเจ็ดเก้า งวดก่อนนั่นน่ะมันเก้าบนเก้าล่างเอองวดนี้ก็ได้แปดกับหนึ่งแปดกับหนึ่งว่าเฮ็ดได้ก็แปดห้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดอ่าติดหนึ่งก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย มันก็สิเข้านี่พอดี เอ่อตรงตรงล็อกพอดีเออคันมันมีบุญวาสนาเออคัน
ค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
มันมาตาม อ่ามาตามโชค มาตามลาภเฮาที่เฮาเคยเฮ็ดเคยนั่นมันก็คือครับมันบ่เหลือดอก
คันโค้งสุดท้ายนี่สิมีย่อลงบ่จ้า
โค้งสุดท้ายบ่คันย่อลงก็คือก็สิย่อให้อย่างละสองตัว
จ้า อืม ค่ะ เดี๋ยวถาโค้งสุดท้ายให้อาเก่งไว้ดีก่อนเนาะใกล้มื้อเลขออกนะจ้าเนาะ
แม่น ก็ได้คือกัน แต่ว่าคันผู้ใดมันมีหลักการในการนั้นนี่อยู่คันเฮาซื้อนั่นก็เฮาก็ซื้อจั่งซี้ก็ได้ซื้อหลายตัวเต็งซื้อนั่นก็ตัวน้อยคันผู้ใดซื้อเป็นน่ะนะมันอยู่กับหลักการเฮาซื้อเด้ของมื้อเนี่ย
จ้า จ้า
เออเฮาก็เต็งคันผู้ใดมักเล่นหลายเล่นน้อยอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลดอก อันนี้เฮาก็บ่ได้ห้ามกันเออตามงบตามอันนี้เฮาเฮาก็เบิ่งเอาค่อยๆเบิ่งไปนั่นนะ
จ้า พิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
เออ ครับครับคันสมมุติว่าผมให้เลขติดแปดนี่มันมีสี่คู่แม่นบ่เพราะว่าผมเน้นให้แปดแปดหกกับแปดศูนย์จังซี้เฮาก็ตำตัวนี้เอา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ แปดหกเป็นตัวเต็งแปดศูนย์เป็นตัวรองแปดห้าแปดเจ็ดจังซี้เฮาก็เป็นตัวกันไปสินะเฮาเล่นตามแบบบ้านบ้านๆเออเจ็ดเก้าเขาเจ้าบ่กลับไปบ่ถือบ่ได้จักคน
โอ
เขาเจ้าเว้าเขาเจ้าจมอยู่นะ
้ ถูก ถูกบ่อยจนเขาไม่ขายให้เลยเหรอครับเซียนครับ
แม่นพูดแล้ว
ขนาดนั้นเลยบอกครับเนี่ย
แล้วก็ว่าอั้นว่าซั่นว่าเลขเจ็ดเก้ามันอั้นว่าซั่นโอ้ยเพิ่นซื้ออั่นสิซื้อหลายหยังเนาะซื้ออันละห้าตัว10ตัวนี่ล่ะเขาเจ้าซื้อก็ได้
ครับผมก็เป็นแนวทางเนาะเซียนเนาะ
แม่นครับมันก็เป็นแนวทางมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นแนวทางที่ เฮาความหวังคือว่าล่ะเนาะความหวังคืออืมคือคนนำบ้านๆเฮาคนเฮาอยากบัดหามันได้ช่วยเหลือได้คือว่าล่ะแต่ว่าก็ฝาก
ครับ
FC แต่ว่าก็คอยพิจารณาแล้วก็ติดตามเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเออ
ครับผม
ว่า เออ ก็วิเคราะห์เบิ่งช่วยกันไปไปนำแล้วก็ให้เบิ่งให้เบิ่งเจ้าของนำหั่นล่ะ
ครับ
เออเบิ่งตามงบนำนั่นล่ะ
ครับผมก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ก็ แม่นคัน
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนเอนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ